สวัสดีนะคะทุกๆคน เราจะมาให้สามรัฐนะคะ ไม่มานานแล้วนะคะสามรัฐนะคะ สามรัฐของเราเฉียดฉิวหวุดหวิดทุกทีเลยนะคะ เม็ดเดียวไม่มานานแล้วนะคะ วันนี้จัดไปที่เม็ดเดียว47นะคะ เม็ดที่2 41นะคะ เม็ดหนีไปตัวนี้71นะคะหนีเราไปนะคะ อันนี้ไป45นะคะ เด่นก็คือจะเป็นเม็ดเดียว47นะคะ เม็ดที่2 41เม็ดที่3ก็71นะคะ นอกนั้นจะเป็นกันไว้นะคะ45 75 61นะคะ ตัวนี้เราคิดว่ามันจะมาประมาณนี้นะคะตามสูตรก็เม็ดเดียวนี่เลยค่ะ นะคะเม็ดที่2 41นะคะ45เนี่ยมันมาน้อยนะคะเราเลย จับไว้แต่ว่าคัดมาเป็น71แทนนะคะ ตัวนี้เลขตามสูตร6ชุดนะคะตัวนี้สายลูดสายลาก71นะคะ71 74นะคะสายลาก71กับ74ค่ะ นี่ค่ะลากนี่71 74ปัน7นะคะวันนี้ นะวันนี้เรามาลุ้นกันนะคะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะตัวนี้ แนวทางตัวเลขนะคะ นะพอได้ลุ้นกันนะคะ นะ พอหอมปากหอมคอนะคะตัวนี้ เลขมีเยอะนะคะ นะ10เจ้าก็10เลขนะคะ เยอะไปหมดนะคะ แล้วแต่ดวงนะคะจับตัวไหนเลือกตัวไหนก็ตามสบายนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะเพราะว่าวันนี้ก็ น้องแมวก็ไปลาวซะแล้วนะคะ หนีไปลาวมา2 วัน 3 วันแล้วค่ะนะ มันหนีไปลาวนะคะได้แต่ลูดนะคะมา1นะคะ1มานะคะพิเศษแล้วก็ VIP นะคะตัวนี้ มันไม่ใช่พิเศษนะคะมาธรรมดานะคะ ธรรมดาแล้วก็ VIP ค่ะมา1นะคะ นะก็ไม่แน่นะคะตัวนี้7เป็น1 1เป็น7สายลูดนะคะ2ตัวนี้แหละนะคะ ลากไว้เลยถ้ามาบนแตกเลยนะคะ71นะคะถ้ามาบนแตกนะคะ ยังไงก็ตัวนี้ก็จะทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะใครสนใจเข้ากลุ่มไลน์ก็ไปคุยพูดคุยกันได้ตรงนั้นนะคะ นะใครไม่อยากมา YouTube ก็ไปดูกันที่ตรงนู้นนะคะได้เลยนะคะ จัดทำไว้ให้สมช.นะคะ จะเอาช่องคุยหรือว่าช่องไม่คุยก็ทักมาได้นะคะทักมาก่อนแล้วเราดึงให้นะคะ นะ สำหรับคนที่ชอบพูดคุยกับคนไม่ชอบคุยก็ ทักทายกันมาได้นะคะเรามีสองกลุ่มนะคะกลุ่มไม่คุยกับกลุ่มที่ คุยทักทายกันนะคะ นะ สรรหาเลขมาให้กันประมาณนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะยังไงก็เดี๋ยววาง ไลน์ไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะคะทักมานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดทุกท่านค่ะ บ๊ายบายพรุ่งนี้เราว่าเราจะ ลงคลิปน้องแมวให้ชมกันนะคะลูกๆของเรานะคะโตกันหมดแล้วนะคะตัวนี้ น่ารักน่าชังนะคะ นะสำหรับใครที่ ช่วยลูกนะคะอาหารหมาอาหารแมวนะคะเราก็ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไม่ได้ไป ชม ยังไม่ได้ไปถ่ายรูป แมวแถวบ้านอยู่นะคะ ตามหาบ้านให้เขาก่อน ใครสนใจลูกแมวนะคะอยู่สารคามนะคะ ก็ทักทายกันมาได้นะคะ ลูกแมวคลอดแล้วนะคะ7ตัวค่ะ นะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย